ป้าลืมสรุปใบเสร็จไว้น่ะ ไหนว่าเป็นนักศึกษาไง ดูอายุอานามแล้วน่าจะเกินวัยนักศึกษาไปแล้วนะเนี่ย
ป้าครับป้าพูดแบบนี้เนี่ยจะหาว่าเมียผมหน้าแก่เหรอครับป้า
นี่ป้ายังไม่ได้ทำพูดอะไรเลยนะก็แค่สงสัยนะ ป้านึกว่าน่าจะเป็นเด็กอายุสัก20
<laughs> ป้าครับคืองี้ครับสร้อยเนี่ยเขาเป็นนักศึกษาปริญญาโทครับป้าแต่ว่าเขาสวยมากระดับดาวมหาลัยเลยนะครับมีคนทับทามให้เป็นดาราเยอะมากเลยครับแต่ว่าผมไม่ยอมกลัวว่าจะมีคนมาจีบเยอะครับป้าเนาะที่รัก
<laughs> เจ็ดเขาหน้าแก่นำอายุนะคะป้า ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเที่ยวหึงคนนู้นคนนี้เข้าไปทั่ว น่าเบื่อที่สุดเลยค่ะ
โอ้ยนี่คุณ ผัวที่มีเมียสวยเนี่ยนะเขาต้องหึงเป็นธรรมดา ดูคุณสองคนนี่รักกันมากนะคะ
ครับป้า
ค่ะ
รักมากเลยครับป้า
ที่สุดค่ะ
อุ้ยน่าอิจฉาจังเลยป้าไปก่อนนะคะ
ทำร้ายผู้หญิงไม่มีทางสู้ หน้ามีอาย
น้อยหน่อยนะคุณที่คุณเหยียบเท้าผมแทบพิการเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรฮะคุณนางพญา นี่คุณโอ๊ยนี่คุณหยุด
ถ้าไม่ใช่เพราะว่านายมัดฉันไว้อะคงไม่วุ่นวายแบบนี้หรอก
แล้วใครจะไปรู้อ่ะ เกิดคุณคลุ้มคลั่งหยิบปืนขึ้นมาไล่ยิงผมอีกอ่ะ ต้องโทษอารมณ์ของคุณนั่นแหละที่เหวี่ยงไปมายิ่งกว่าเรือไวกิ้งอีก
คิดว่าฉันอยากเป็นแบบนี้เหรอ นายลองมาเป็นฉันดูบ้างสิ เวลาที่ต้องเห็นพ่อ หรือคนในครอบครัว ที่ต้องตกอยู่ในสภาพเหมือนตายทั้งเป็น มันรู้สึกยังไง แต่คนที่ตัวคนเดียวเหมือนไม่มีพ่อมีแม่อย่างนาย ผมไม่เข้าใจหรอก
ถ้าพูดถึงพ่อแม่ผมอีกแม้แต่คำเดียว อย่าหาว่าผมโหดนะ
จากศัตรูสู่หัวใจ จากคนไม่